มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องฝันแบบนี้หมายความว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วสำหรับความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้น้องอยากซื้อตัวเลขนี้นะคะบอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดอุ๋งอิ๋งหยิบเองกับมือเนาะพี่น้องเนาะสืบเนื่องมาจากในฝั่งของทางด้านอ่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทีมงานรถตู้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางด้านเซนนเจบีค่ะพี่น้องก็ได้มีการไปจอดกินข้าวนะคะอยู่ร้านอาหารข้างทางนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วนะคะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งนะคะก็จะมีคุณยายนะคะเพิ่นมาขายรางวัลเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปกติแล้วน้องบ่สนใจค่ะพี่น้องน้องไม่ค่อยที่จะสนใจอะไรลักษณะแบบนี้แต่ว่าสำหรับในรอบนี้อะไรที่ทำให้อุ๋งอิ๋งน้องมั่นใจขนาดนี้เพราะความฝันของเจ้าของน้องก็เลยนี่แหละได้หยิบอ่าสำหรับรางวัลเนาะพี่น้องเนาะแล้วน้องฝันว่าอย่างไรสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยสักก่อนเพื่อที่สิได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
มีหนึ่งศูนย์
มีจ้ะ
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เหลืออีกอย่างหนึ่งศูนย์
ฝันเมื่อคืนนั่นฝัน
เพิ่นฝัน
เมื่อคืนยายก็ไปเบิ้งหมอลำนะ
พ่อนนท์เอาบ่
เขาลำเรื่องใดแม่
เออ
เอา
<laughs>
ใบละจักบาทได้ชุดป่ะครับ
ใบละร้อยจ้ะ
เขาลำเรื่องใดคะแม่
บ่แม่นชุด
ชุดสองใบ
เอา
เอาเก็บชุดเดียว
ศูนย์หนึ่ง
พ่อนนท์เอาบ่
ศูนย์
เออ
จ้า
ถือไงเด้อฝันเห็นว่าคันอย่างเงี้ยว่า
อยากได้อย่างก็ถือรางวัลที่หนึ่ง
ฝันเห็นได้ตัวนี้ซื้อมึงอิง
อุ้ม ตอนว่าอุ้มมารีบไปเฮ็ดงานนำ
อุ้มอลิศบ่
แม่นเอามันไปนำแล้วบ่รู้ว่า อั่นบ่รู้ว่าพี่ตุ้นน่ะไปนำบ่แล้วไปเฮ็ดงานแล้วเขาจ่ายเงินเดือนเพิ่นเป็นผู้เฒ่าจ่ายเงินเดือนร้อยหนึ่ง
น้ำมูลผลิต เห็นงานน้ำ
อ๋อจ่ายร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องน้องก็ฝันว่าน้องอุ้ม น้องอุ้มน้องอลิสนะคะไปทำงาน แล้วบัดที่นี่หัวหน้าหัวหน้างานนี่เพิ่นเพิ่นก็มีการจ่ายจ่ายค่าจ้างประมาณนี้นะคะเขาจ่ายเท่าใดอุ๋งอิ๋งบอกว่าเพิ่นจ่ายร้อยหนึ่งนะคะเพิ่นจ่ายร้อยหนึ่งอุ๋งอิ๋งก็เลยคิดว่าเลขความฝันของน้องนี่น่าจะหมายถึงศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่น้องก็เลยคิดว่าจั่งซั้นบัดที่นี่พ่อคุณยายเพิ่นได้มีการมาขายรางวัลอุ๋งอิ๋งน้องก็เลยมีการซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องอันนี้คือเลขลงท้ายแล้วก็หยิบให้พ่อเอกหยิบให้พ่อนนท์นำนะคะบ่แน่ใจว่าหยิบให้พี่มอนอิงกับพี่แองจี้นำบ่แต่อุ๋งอิ๋งคือหยิบเองกับมือแล้วจากที่ได้เบิ่งสีหน้าของอุ๋งอิ๋งคำเว้าคำจาของน้องในรอบนี้ในเที่ยนี้เมื่อน้องจะ แบบอยากซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแห้งนะคะเหมือนอ่าสิว่าจั่งใดล่ะ แบบมั่นใจนะคะ ต้องใช้คำว่ามีความมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะปกติแล้วเอาถามว่าอุ๋งอิ๋งน้องมายุ่งเกี่ยวกับอิหยังลักษณะแบบนี้อยู่ติน้องไม่เคยที่จะมายุ่งเกี่ยว หลายคนบอกว่านี่ล่ะคันน้องสิให้น้องก็ให้เองนะคะอุ๋งอิ๋งได้มีการถามพ่อเอกไปนะคะว่าพอบ่พอบ่นะคะพ่อเอกก็ว่าเอามาจักหนึ่งชุดประมาณนี้อุ๋งอิ๋งก็หยิบให้แล้วบัดทีนี้เหมือนน้องจะหยิบให้พ่อเอกประมาณสองชุด แบบอ่าโตกลับจั่งซี้แหมคะพี่น้องหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ยังดีที่ว่าตอนนั้นนี่อ่าสิว่าจั่งใดล่ะ ผลตัวเลขนี้นี่ยังบ่ทันได้เบิดวันเถาะอยู่ที่แผงยังไม่หมดเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งน้องก็เลยหยิบให้ผู้นั้นหยิบให้ผู้นี้ถามพี่มอดอิงนำเด้ว่าพี่มอดอิงเอาบ่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าคันน้องบ่มั่นใจคันน้องบ่หลายคนบอกว่านี่ล่ะคันน้องอยากให้น้องก็ให้เอง มารอลุ้นกันค่ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดนะคะสำหรับอ่าเลขรางวัลที่อุ๋งอิ๋งได้มีการหยิบให้ทางด้านอ่านี่ล่ะว่าพ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่ได้เบิ่งค่ะพี่น้องบ่ได้เห็นนำน้องนั่นล่ะว่าอ่าตัวเลขที่อยู่ผลรางวัลนี้ มีตัวเลขใดแน่ที่น้องหยิบให้พ่อเอกแต่ว่าน้องบอกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องเอากับปังๆมันๆกันทุกคนหรือว่าความฝันนะคะฝันแบบนี้หลายคนอาจจะตีเป็นตัวเลขอื่นได้อีกบ่ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยนี่แหละค่ะพี่น้องอุ้มน้องอลิสนะคะฝันว่าอุ้มน้องอลิสฝันว่าอุ้มเด็กหมายความว่าอย่างไรนะคะตัวเลขคือตัวเลขใดหาลางคนตีตัวเลขเป็นเนาะพี่น้องเนาะก็เอามาเว้าอ่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันหาลางคนเพิ่นเพิ่นตีเป็นวันเถาะนะคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องอุ้มน้องอลิสนะอุ้มน้องอลิสแล้วไปเฮ็ดงาน อุ้มไปเฮ็ดงานนะคะพี่น้องซึ่งก็บ่แน่ใจว่าไปเฮ็ดงานแบบใดอันนี้ก็บ่ทราบคือกันนะคะ แต่อุ๋งอิ๋งบอกว่าอุ้มไปแล้ว หัวหน้างานนี่ก็คือเพิ่นเพิ่นผู้เฒ่าเด้เพิ่นเป็นผู้เฒ่านะคะเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นจ่ายค่าจ้างนี่ให้ร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจ่ายให้ร้อยหนึ่งเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะก็จักสิตีเป็นลักษณะจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็บ่อ่ารู้คือกันนะคะว่าฝันลักษณะแบบนี้หมายความว่าจั่งใดแล้ว หมายถึงดีหรือหมายถึงร้ายเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้แต่ว่าคันให้ถามแอดมินค่ะพี่น้องแอดมินก็ก็ต้อง search เบิ่งใน Google ส่ำนั้นล่ะว่าคันฝันอุ้มเด็กน้อยนะคะแล้วไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นจ่ายค่าจ้างมาส่ำนี้นะคะ มันจะสามารถตีเป็นตัวเลขไหนได้บ้างนะคะหรือฝันลักษณะแบบนี้หมายถึงดีหรือว่าหมายถึงร้ายแต่ว่าอุ๋งอิ๋งฝันมาให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับก่อนอ่านี่ล่ะก่อนมื้อเลขสิออกเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะเอากะบ่เป็นตาถิ่มบ่เป็นตาพลาดเด้แอดมินว่านะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอุ๋งอิ๋งน้องไม่มั่นใจขนาดนี้โอ้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันจำได้บ่คะพี่น้องนะคะงวดก่อนหน้านี้งวดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเลขออกยังเก้าแปดบ่คะพี่น้องอุ๋งอิ๋งบอกอย่างชัดเจนว่าเลขสิออกเก้าแปดแปดเก้า ได้มีการบอกกับเสี่ยนนท์แล้วดีที่เสี่ยนนท์เลาซื้อไว้ แล้วก็เลยได้คือกันนะคะได้นำอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเก้าแปดแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะได้เต็มๆกับอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าก็ตามนั้นล่ะนะคะตามนั้นล่ะนะคะจักแอดมินสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เรียกได้ว่าซื้อถิ่มก็บ่เสียหายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะบางคนบอกว่าคือแม่นสิออกศูนย์ศูนย์หลายคนว่าจั่งซั้นเลขเบิ้ลนะคะแต่ว่าโอกาสที่สิออก ศูนย์ศูนย์นี่มันก็ยากอยู่แอดมินว่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะส่วนมากแล้วบางคนบ่แม่นบางคนหลายคนเอาโลดล่ะไม่ค่อยที่จะชอบซื้อเลขเบิ้ล เพราะว่าหลายคนมองว่าโอกาสที่สิแบบออกตัวเลขเดียวกันนะคะเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งจั่งซี้โอกาสที่สิออกนี่ยากมากๆแต่ว่าก็ บ่แน่ <laughs> แต่ว่าก็บ่แน่อิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้วันเถาะสำหรับมื้อนี้วันที่ สิบหกพฤศจิกายนมื้อแลงนี้สี่โมงแลงค่ะพี่น้องมารอฟังผลกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดผู้ใดสิเป็นเศรษฐีแน่เนาะพี่น้องเนาะขอให้คนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้โชคดีโชคหมานปังๆกันทุกคนค่ะพี่น้องแอดมินกะอ่านี่ล่ะบ่มีหยังหลายเอาแนวทางมาให้หลายคนได้เบิ่งได้ฟังกันบางคนกะอ่ามักตัวเลขนี้บางคนอาจจะบ่มักก็ได้หรือว่าผู้ใดที่ตีเป็นตัวเลขอื่นได้ก็ลองคอมเมนต์มาเว้าจากันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะห่าลางคนตีได้ตัวเลขเดียวกันวันเถาะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดที่อ่าสิเป็นเศรษฐีแน่สี่โมงแลงนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ